รายการบ้านกำแมด รายการที่เหมาะสำหรับคนทั่วไป อี พี นี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง กล้วย กล้วย หลังจากที่ครูคิงได้วิ่งเข้าไปในดงกล้วย แล้วก็ไปเจอกับกล้วยหอม แล้วก็กล้วยน้ำว้า แต่ไม่สามารถตัดออกมาได้เพราะกล้วยยังไม่สุก หลังจากนั้นครูคิงได้ไปที่ตลาดสด แล้วก็ซื้อกล้วยมาสองชนิดด้วยกัน หลังจากที่ได้กล้วยมาแล้ว ให้นำมาปลอก หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องปอกกล้วย ครูคิงได้ลองกินทั้งเปลือกแล้ว ปรากฏว่ารสชาติค่อนข้างขม เลยแนะนำให้ปลอกแล้วกินเปลือกเข้าไป
หมดโลกยังหมดโลกยัง
แต่ถ้าหากใครตัดสินใจได้แล้ว ว่าการกินเปลือกกล้วยค่อนข้างขม ให้ท่านทิ้งเปลือกของกล้วยไป แล้วนำส่วนของเนื้อด้านในที่มีสีขาวอมเหลืองมาหั่น จากการที่ดูในภาพในวิดีโอจะพบว่ามีการหั่นตามแนว X section เมื่อหั่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูคิงจะนำเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปไปไป ไล่หุ้ยหลั่นหุ่นลวยกุย หลังจูบ
ชาวเผ่า
หลั่นหุ่นลวยกุยสุดแซว
ซูรูซุมบารู
ไล่หุ้ยไหลสวยล้ำนุ่มลามจูสมุนเลย
ซูรูซุมบาซิกาแนะนำว่า
ลือผู้เริ่มผู้สุด
เมื่อหั่นกล้วยเสร็จแล้วนั้น
ซาทู ไล่หุ้ยหลานหูลูกลนลน
ควรเติมน้ำตาลทรายแดงลงไป
ละจุไล่ด้วยเลนปุนละปูหลานหูไล่ตุยไล่ตุยไล่หุ้ยเซย
เพื่อเพิ่มรสชาติหวานของกล้วยให้มากขึ้น นำกล้วยที่หั่นจนเสร็จใส่ลงไปในเครื่องปั่น แล้วทำการเติมนมจืดลงไป ซึ่งจะเป็นนมจืดยี่ห้อใดก็ได้ แต่ข้อควรระวังคือ ควรต้องเป็นนมวัว ครูคิงลองใช้นมของสัตว์อื่นๆ เช่นนมไก่ ปรากฏว่าหานมไก่ไม่เจอ เกิดอาการงงว่าทำไมไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ หลังจากนั้นทำการปั่น ให้เนื้อของกล้วยกับนมของวัว ผสมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นำสิ่งที่เราปั่นจนละเอียดใส่ลงไปในขวดแก้วที่ล้างจนสะอาด แนะนำให้ล้างให้สะอาดก่อนที่จะกรอกส่วนผสมลงไป เพื่อป้องกันการคอนเทมิเนตจากเชื้อโรค หลังจากนั้นให้นำกล้วยหอมให้เช็คกลิ่นโดยการดมหนึ่งครั้งก่อน เมื่อหอมถูกใจแล้ว ให้ทำการนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมตัวเป็นส่วนของเนื้อที่เราจะเพิ่ม texture ในการกินเข้าไป มีข้อแนะนำนิดหน่อย ขณะที่หั่นกล้วย หากอยากให้อาหารชนิดนี้อร่อยมากขึ้น ให้ทุกคนหั่นไปพร้อมกับท่องว่า พุทโธ โอมาสึกดะ พุทโธ โอมาสึกดะ พุทโธ โอมาสึกดะ ท่องสามครั้ง แล้วหั่นด้วยความตั้งใจ อาจจะกลั้นใจหั่นจนเสร็จ แล้วค่อยหายใจตามปกติ เคล็ดลับดังกล่าวจะทำให้นมกล้วยรสชาติดี ดีจนสามารถที่จะล่อค้างคาวเข้ามากินกล้วยในขวดได้เลยทีเดียว นักปราชญ์ชาวซูรูซุมบารู ซูรูซุมบาสิกา ผู้ที่ได้คิดค้นวิธีการทำนมกล้วยขึ้นมาให้คำแนะนำเอาไว้ว่า หากอยากให้กล้วยที่หั่นนั้นออกมามีเนื้อที่สวย ควรใช้วัสดุที่มีความคมมากพอ ไม่ว่าจะเป็นมีด หรืออะไรก็ได้ที่มีความคม หากใช้วัสดุอื่นๆ เช่นใช้ฟันกัด หรือใช้มือบีบรูปทรงออกมาจะไม่สวย ครูคิงลองทำดูพบว่าไม่สวยจริงๆ ก็เลยกลับมาใช้มีดตามคำแนะนำของนักปราชญ์ชาวซูรู นำกล้วยที่หั่นจนเสร็จแล้วใส่ลงไปในขวด ให้อยู่ด้านบนของส่วนผสมที่หนึ่งที่เราใส่ลงไปก่อน หลังจากที่กะด้วยสายตาพบว่าอยู่ในปริมาณที่พอใจแล้ว ให้เราเทนมวัวที่มีรสชาติจืด ใส่เข้าไปในขวด เติมจนรู้สึกว่าใกล้จะเต็มขวด จากวิดีโอจะเห็นว่ามีลูกสนวางอยู่ข้างขวด ไม่ต้องตกใจใส่ไว้แอบแอบไม่ได้มีความสำคัญต่อรสชาติของนมกล้วยแต่อย่างใด หลังจากที่ เทนมลงไปจนใกล้จะเต็มขวดให้นำฝาปิด เอาไว้ หากหาขวดแก้วไม่ได้แนะนำให้ใส่ในถุงร้อนหรือถุงที่เราใช้ในการใส่แกง แล้วแช่ตู้ให้เย็นกัดตูดแล้วดูดก็อร่อยเหมือนกัน ขั้นตอนสุดท้ายนั้นให้นำสติกเกอร์ที่ออกแบบอย่างรีบๆโดยป้ามะหนึ่งปิ้นใส่กระดาษสติกเกอร์ใส แต่ปรากฏว่าหาไม่ได้เลยต้องใส่กระดาษธรรมดาพร้อมกับติดกาวลงไป เมื่อติดลงไปในขวดแก้วก็เลยได้ภาพที่ค่อนข้างมีความขยุกขยุยเกือบจะสวยงาม แต่ขอให้ทุกท่านมองผ่านหูผ่านตาไป จินตนาการว่าสติกเกอร์เป็นแบบใสและแปะอยู่บนขวดอย่างสวยงามตามสไตล์บ้านกำแมดนั่นเอง
แต่ว่ามุมแต่ว่ามุมด้านนี้มันดูไม่เบี้ยวนะจ๊ะ มุมกล้องมันช่วย
ครูคิงมารู้ทีหลังว่าตอนติดสติกเกอร์ลืมถอดถุงมือทำให้น้ำบนถุงมือไปติดสติกเกอร์กระดาษก็เลยดูยุ่ยๆเพิ่งรู้ว่าตัวเองลืมขั้นตอนที่สำคัญนี้ไป <laughs> ไม่เป็นไรค่ะทุกคน รสชาติของนมกล้วยจะอร่อยสุดๆถ้าเราแช่ให้เย็นก่อนแต่ครูคิงไม่มีตู้เย็นเลยต้องเอานมกล้วยมาเขย่าอย่างเสียไม่ได้เพื่อจะต้องถ่ายวิดีโอให้เสร็จรอยที่แขนเห็นเป็นรอยช้ำแดงๆไม่ต้องตกใจครูคิงรับลูกวอลเลย์บอลแล้วมันเกิดรอยช้ำขึ้นมา
กลิ่นกล้วยนัวมาก ยังไงจะดู
ไม่ได้มีใครทำอะไรอย่างแน่นอน นำกล้วยที่เขย่าจนเสร็จแล้วเทลงไปในแก้วที่ประดับด้วยดอกไม้ปลอมและกระดาษทิชชู่ที่พับไว้อย่างบรรจง พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกับรายการบ้านกำแมดวันนี้สวัสดี